เงี้ยมันจะต้องแบบว่านวยนาด
จะไปจะมาได้ออก
เออจะไปจะมาต้องออกท่าออกทางไม่ใช่จะเดินเหินไปไหนไปไหนไม่ได้
ไม่ได้เออไม่ใช่
ต้องร้อง
เราพึงเราพาเราออกท่าทางไปด้วยแล้วก็เรียกไอ้หมอก
อันข้าพเจ้าตัวคุณแผนจำเป็นจะต้องเดินทางไปยังเมืองสุพรรณบุรีเพื่อไปตามหาน้องบัวคลี่
นี่ไปทำไมสุพรรณบุรีบัวขี้เขาอยู่เชียงใหม่ โอ้ยจะเจอได้ไง
ไปแวะหาวันทองก่อนที่สุพรรณบุรี
โอ้ ยเปลืองแรงม้าเหลือเกิน
ลิเกกระล่อนมากเลย
ไอ้สีหมอกเสร็จยัง
สีหมอกจ๋า ออกมาเลยจ้า
เวลาเดียวนี้สีหมอกม้าแสนรู้เดินทางมาหาคุณแผน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไร บอกให้ไปแต่งม้าสีหมอกอะไรนี่อะไร
ก็ม้าสีหมอกไงครับ
ไหนม้า
นี่ม้า
ผ้าขาวม้าแล้วสีหมอกเออ
ครับ
อ๋อยังยังม้าสีหมอกแม้นี่หากินง่ายเหลือเกินโอ้
ได้ได้
เดี๋ยวหากินง่ายหรือว่ามักง่ายฮะ
ย แล้วถอดเสื้อมาเตรียมตัวเลยใช่ไหมเดี๋ยวโดนนางเอกขึ้นไปบนหลังม้า เอาให้เต็มที่เลยแต่ตอนนี้เดี๋ยวให้คุณแผนเขาขี่ก่อน ไปรอเลยแล้วเอาสักหน่อยไหมเมื่อกี้พระเอกเขายังรำเลย
เอาร้อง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 
เอาสักหน่อยเดี๋ยวรำเอ้ย หานั้นสีหมอกมาแสนรู้ ไม่ต้องรีบฟังดูก็รู้ได้ เขย่าเที่ยวนี้กริก สีอยู่หรือไปแน่นอน
อยู่ได้ยังไงเมื่อกี้เอาน้ำลายแตะแล้ว
ไม่ต้องขยโยเลยลิเกคณะนี้
ใครเปิดก็ไม่รู้
คุณไม่ต้องร้องเลยนี่อย่างเดียวเลย ไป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 รอก้มอยู่ตรงนู้น
ว่าพระพระจับ
ความเมื่อยครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้
เออ
ความเมื่อย
สีหมอกเขาเมื่อยเขาขอนั่งด้วยได้ไหม
ขอนั่งขุนเล่นไปก่อนผมขอนั่งก่อน
ได้
อะไรวะ โอ้ยหมอก
ไป ทีนี้ก่อนเล่นว่าเจ้าที่เจ้าทางก่อน
ไอ้หมอกเวลานั่งอะระวังระวังนิดนึง เวลากินไป ลำลำก่อนเดี๋ยวร้องแล้วค่อยนั่ง ครานั้นสีหมอกไม่รอช้า พักผ่อนเสียงอาทา ทันใด เออ
นี่ใครมาปลูกข้าวยอดป้า ไม่รอดโง่
ไอ้ไอ้หมอกนั่งดีๆนั่งดีๆคุณก็นั่งนั่งมินๆก็ได้เออ นั่งมินๆเลยนี่หางจะได้เกาะเออมินๆมินๆมินๆแล้วเออ
อ่า กอดหนังไว้เลย
เออเออ
กอดหนังไว้เลยดีกว่า
ก็เลย
ผมก็จะ
ไม่ต้องไปก่อนแล้วไปรอให้คุณแผนขี่ตรงนู้น ก้มไปก้มไป
ถ้าทางคุณแผนไปเคาะห้าขา
รามทางจับ เออ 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 เออหน้าตา เออเออเออ เออชากัน
และแล้วคุณแผนก็ไม่รอช้ากระโดดขี่สีหมอบเพื่อไปตามหาบัวคลี่เมียรักที่จังหวัดเชียงใหม่ ถึงเชียงใหม่ร้องเรียกเมียรัก
บัวคลี่จ๋า บัวคลี่ พี่มาแล้วจ้าบัวคลี่ บัวคลี่อย่าโกรธพี่เลย ก๊อกก๊อกก๊อก บัวคลี่ไม่อยู่เหรอ อ๋อ หรือว่าบัวคลี่ เอ๊ะ ประตูปิด หรือว่าบัวคลี่นั้น จะเดินทางไปเยี่ยมพี่สาวที่จังหวัดนครสวรรค์เพราะฉะนั้นพี่ต้องควบม้าไปตามหาบัวคลี่แล้วล่ะ
คุณแผนไม่รอช้าชักม้าไปจังหวัดนครสวรรค์ทันที ถึงนครสวรรค์ร้องเรียกเมียรัก
บัวคลี่จ๋าพี่มาแล้วบัวคลี่อยู่หรือเปล่าจ๊ะนี่พี่ตามหาเธอมาจากเชียงใหม่พี่เหนื่อยเหลือเกินออกมาให้พี่ชื่นใจหน่อยเถอะจ้ะ เอ๊ะประตูปิด หรือว่าบัวคลี่นั้น จะไปเยี่ยมน้องที่ระยอง บัวคลี่ คอยพี่ด้วยพี่จะควบม้าไปหาเธอ
คุณแผนไม่รอช้าชักม้าไปจังหวัดระยองทันที ถึงระยองร้องเรียกเมียรัก
บัวคลี่จ๋าพี่มาแล้วพี่คุณแผนมาแล้วจ้ะจำพี่ได้ใช่ไหม ตามหาเธอมาจนเหนื่อยมาก บัวคลี่ เอ๊ะประตูปิด โอ้ บัวคลี่หนีพี่ไปอีกแล้ว นี่หรือว่าเธอนั้นจะไปตามหาพี่ที่สุพรรณบุรีพี่คงต้องไปหาเธอที่สุพรรณบุรีแล้วล่ะ
คุณแผนชักสีหมอกไปสุพรรณบุรี เฮ้ย ทำไมไวจัง
วิ่งทางด่วนมา
ทางด่วนไง เขาไม่ได้ใกล้หรอกจะบ้าหรอกม้าไปขึ้นทางด่วนสุพรรณบุรีทางก็ดีตายไปเลย ชักม้าสีหมอกไปจังหวัดสุพรรณบุรี เอา ข่าว
เอ๊ะประตูปิด
กูไปขี่เขาตอนไหนสิ ไปสับกันตอนไหนวะเนี่ย
บัวคลี่จ๋า บัวขี้ มาหาพี่หน่อย พี่เหนื่อยเหลือเกิน
หา
พี่คิดถึงเธอมาก เอ๊ะ
ประตูปิดโอ้ย
ประตูปิด
อะไรอุจิอะไร
ก็เลยว่าเออก็ประตูปิดประตูปิดตกลงมันอยู่ที่ไหนประตูปิดก็เข้าทางหน้าต่างก็ได้ดีกว่า แล้วพูดก่อนนะพี่เหนื่อยเหลือเกิน
โอ้คิดถึงพี่นะจะขาดขอไปหน่อยครับสีหมอ
ไม่เอาไม่เอาไม่ได้บอกไม่ไหวแล้ว
ตะโกนเรียกอยู่มันต้องอยู่ที่นี่แน่ๆ
พี่ ตัวพี่จ๋าอย่าหลบหน้าหลบตาพี่เลย
และแล้วบัวคลี่ก็ออกมาหาขุนแผน ด้วยความรักความคิดถึงใช่ไหมจ๊ะ
ลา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  ลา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  ลา โอ้สำเนียงเอียงหูบ่รู้ว่าเลย
โอ้ พี่ผ่านเนาะ
เอ้ย แม
พี่อย่างเงี้ยกับพี่ทุกทีเลยเนาะ
่
ใจเย็นโอ้ยนี่โชว์หางน่าดู
ตัวอะไรอ่ะ
มาสีบอกไง
อุ้ยเป็นอะไรจ๊ะ เป็นม้าเหรอจ๊ะ อุ้ยตายแล้วสวยไหม
พี่น่ารัก
หน้าเขาเป็นยังไงจ๊ะเหมือนอะไร
ตอบมาก็ได้
อย่าไปเล่นกับม้าเลยตัวเอง
ทำไมอ่ะ
เขาคิดถึงตัวเองจังเลย
พี่แผนน่ะไม่เคยมาหาหาพี่เลย
ก็พี่ไงแล้วตัวเองอะคิดถึงเขาป่ะ
อ๋อ ตัวเองอย่างเงี้ยหายหัวไปเลยยังไม่เคยมาเลย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร
โอ้
ลิเกบ้าบออะไรพูดวัยรุ่นเหลือเกิน
ตัวเอง
เออ อะไร
เดี๋ยวนี้เขาต้องเปลี่ยนไปแล้วยุคสมัยมันเปลี่ยนไป
ใช่ไหม
ดูสิมาดูผู้ชมนี่นี่นี่วัยรุ่นทั้งนั้นเลยเห็นไหมล่ะ
รุ่นไหน โธ่พูดมันธรรมดาก็ได้ให้เป็นแบบละครหน่อยมันสมัยนี้ต้อง
สมัยนี้มันต้องมีปองตองอ่าอะไรอะไรเงี้ย
มองตรง พูดอะไรไม่สมอตอกเลยนะ ฟังแล้วมันไม่ซื้อก๋วยครับเปิ้ล
แกยิ่งกว่าฉันอีก
ปล่อยเขาผัวเมียเขาเจอกันอยู่
พี่แผนน่ะพี่อย่างนี้ทุกทีเลยอ่ะ
ทำไม
ไหนพี่บอกว่ารักพี่ไง พี่ไม่เคยมาหาพี่เลยอ่ะ พี่อ่ะ
ก็มาแล้วนี่ไง
โอ้โหมาแล้วดูสิพี่เคยคิดจะกอดขี้บ้างไหมอ่ะ
บัวคลี่บัวคลี่
ก็บอกก็แบบวัยรุ่นไง
เต็ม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 ชื่อ
พี่พี่อยากจะกอดนะอ๋อ
อืม ก็กอดสิแล้วบอกว่าจะกอดขี้
เออ
จะจูบขี้จะหอมขี้ทำทุกอย่างเลยอ่ะ นะ ทำไมอ่ะหนูขี้เมียนะ
อ๋อ
อ๋ออ๋ออ๋อจุ๊บก่อน
บอกตัวพี่นะ
จ้าจุ๊บก่อนจุ๊บขี้ก่อน
โอ้อยากนะคันไปหลายวันเลยนะ
นางเอกนะ จุ๊บขี้ก่อน ไม่เอาจุ๊บจุ๊บแก้ม
โอ้
อืมจุ๊บแก้มอ่ะ
ย ไม่เดียว
อืมไม่ใช่แก้มนี้
ไหนล่ะ
แก้มก้นนะ
นะ จะบ้าแล้วสกปรก
คน เขาโรคจิตเขาชอบแบบนี้ พี่แผนนะเป็นผู้ชายเจ้าชู้ผู้ชายอย่างนี้แหละแรกๆก็บอกรักก็ดีก็ใช้คำหวานหวานล้อมเพื่อหวังจะหลอกกินไข่ดาวเรา
จ๋า
ไข่แดง
ที่ถ่ายไปถ่าย
ไข่แดง